การปฏิบัติงานของพนักงานราชการนายสัญญาบุญคม ตำแหน่งครูกศน.ตำบล ประจำปีงบประมาณ 2567 รอบการประเมินครั้งที่ 2 วันที่ 1 เมษายน ถึงวันที่ 30 กันยายน 2567 เริ่มปฏิบัติงานตำแหน่งครูกศน.ตำบล สกร.ระดับอำเภอขลุงตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2567 ถึงปัจจุบัน ข้อมูลเบื้องต้น นายสัญญาบุญคม จบการศึกษาระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยราชธานี คณะบริหารธุรกิจ เอกคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพครู มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS ในส่วนของข้อมูลพื้นฐาน สกร.ระดับตำบลตอกนอง มีการใช้ระบบฐานข้อมูล DMIS เพื่อใช้รวบรวมข้อมูลสารสนเทศพื้นฐาน ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล ในการจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล มีการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐานระดับตำบล ในการพัฒนาและวางแผนการทำงาน มีการเก็บข้อมูลจากแหล่งข้อมูลต่างๆ จากหน่วยงานราชการ องค์กรชุมชน ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบเป็นไปตามเกณฑ์ที่สำนักงานกศน.กำหนดไว้ ครูกศน.ตำบล 1 คนต่อนักศึกษา 40 คน มีการประเมินศักยภาพ โดยการใช้แบบวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายสัปดาห์ บันทึกหลังการเรียนรู้ มีการจัดทำปฏิทินการพบกลุ่มทั้งภาคเรียน นักศึกษาไม่น้อยกว่า70%ของนักศึกษาทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้น เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 20 ชั่วโมงขึ้นไป นักศึกษา75%ของนักศึกษาที่คาดว่าจะจบ ที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้น เข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ NNET มีรายชื่อผู้มีสิทธิสอบ NNET จำนวน 2 คน มีนักศึกษาเข้าสอบจำนวน 2 คน คิดเป็น100%มีการช่วยเหลือผู้เรียน มีการเยี่ยมบ้านผู้เรียนเพื่อพบปะผู้เรียนและผู้ปกครอง มีรายงานการประเมินคุณธรรมจริยธรรมของนักศึกษา มีการจัดนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานอื่นที่ประสานขอความร่วมมืออย่างน้อย 2 กิจกรรมต่อภาคเรียน มีการวิจัยชั้นเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างน้อย 1 เรื่องต่อภาคเรียน ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ เรื่องการถ่ายทอดพลังงานในระบบนิเวศโดยการใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน นักศึกษา90%ของนักศึกษาทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้น มีคุณธรรมจริยธรรม ค่านิยม และคุณลักษณะที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนด นักศึกษา80%ของนักศึกษาทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้น มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์อย่างมีวิจารณญาณ และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกับผู้อื่นได้ มีการประเมินจากการทำงานกลุ่มร่วมกัน มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ผู้เรียนมีการใช้แอปพลิเคชัน ระบบบริหารจัดการเรียนรู้ Smart EDU เป็นระบบช่วยเหลือผู้เรียน ทำให้ผู้เรียนสามารถเข้าถึงข้อมูล อำนวยความสะดวกให้กับผู้เรียน สามารถดูตรวจเช็คข้อมูลผ่านระบบออนไลน์ได้ทันที ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่านการเขียน มีการประเมินการรู้ภาษาไทยด้านการอ่านและการเขียนของผู้เรียนใหม่ ตัวชี้วัดที่ 8 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย ผลการดำเนินงานการศึกษาต่อเนื่อง สกร.ระดับตำบลตอกนอง ไตรมาส 3-4 ประจำปีงบประมาณ 2567 มีการรายงานผลการศึกษาต่อเนื่องในระบบ DMIS ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย ผลการดำเนินงานผู้รับบริการสกร.ระดับตำบลตอกนอง ไตรมาส 3-4 ประจำปีงบประมาณ 2567 กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน โรงเรียนบ้านตอกนอง กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน บ้านหนังสือชุมชน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลตอกนอง กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารตำบลตอกนอง บ้านหนังสือชุมชน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลตอกนอง บ้านหนังสือชุมชน บ้านเลขที่ 57 หมู่ 6 ร้านค้าตำบลตอกนอง อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน สกร.ระดับตำบลตอกนอง ในไตรมาส 3-4 ประจำปีงบประมาณ 2567 นางสาวสุภัตตานาครักษ์ นายบัณฑิตนิยมวานิช ตัวชี้วัดที่ 10 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้ บ้านหนังสือชุมชน ผลการดำเนินงาน กิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้ 4 แห่ง ผลการดำเนินงาน กิจกรรมที่จัดในบ้านหนังสือชุมชน 5 แห่ง ตัวชี้วัดที่ 11 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน เครือข่ายที่ว่าการอำเภอขลุง เครือข่ายสสปชต เครือข่ายมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี ตัวชี้วัดที่ 12 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน จัดกิจกรรมตามนโยบายเร่งด่วนและโครงการสำคัญประจำปี จำนวน 11 โครงการ ตัวชี้วัดที่ 13 ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice Best Practice สกร.ระดับตำบลตอกนอง ผลิตภัณฑ์จากเส้นพลาสติก ตัวชี้วัดที่ 14 จำนวนงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย